สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำปัก หลังของเดือนสิงหาคม นะคะ2563อ่ะ มาดูกัน นะคะ มาดูกัน ขอไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะจ๊ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะหนึ่งใบไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษ10ไม้เท้าค่ะ คุณแบกความคิดอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ คุณแบกความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่าคุณกำลังหาคำตอบกับเรื่องบางเรื่องอยู่ แต่อีกสถานการณ์หนึ่งคือคุณก็ ยินยอมที่จะแบก แต่อีกใจหนึ่งคือเหมือนคุณก็โล่งใจนะ ที่ว่ามีสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณโล่งใจแล้วรู้สึกว่าปล่อยมันไป ดีแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ Page of Pentacles อยู่ๆความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ที่คุณเคยมีไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรือคนที่มีอยู่มันหลุดลอยไปเฉยเลย มันหายไปเลย มีเรื่องแบบ มีปากเสียง มีใครคนนึง มีการ ปะทะคารมทำเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่าง แล้วก็หายไปเลย นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ทำคุณ สามเหรียญ ทำคุณงงอยู่เหมือนกันนะ ใช่ไหม นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมแต่ในขณะเดียวกันค่ะ คุณก็ มีความสัมพันธ์ของใครคนหนึ่งที่เข้ามา ทำให้ตัวคุณเอง ดีขึ้น เขาคนนั้นเข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณให้ดีขึ้นใช่ไหม นะคะ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ณขณะเนี้ย เหมือนเขาเป็นคนที่รู้ใจคุณน่ะนะคะ ว่าคุณจะต้องทำอะไรแบบไหนในคนคนนี้นะ เขารู้ว่าจะต้องทำอะไรแบบไหน แต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นอะไรที่ไม่ผูกมัดใช่ไหม แต่อีกภาวะหนึ่งจากคนที่ความสัมพันธ์หลุดลอยไปเหมือนคุณเข็ด ไม่อยากมีรักละ นะคะ ขอดู2ถ้วยหน่อยคืออะไร10ถ้วยเห็นไหมถ้าคุณมีใครคนใหม่เข้ามาตอนนี้เหมือนเขาพยายาม เขาเข้ามาดามใจคุณทำให้คุณมีความสุขนะไพ่ทั้ง10ถ้วย2ถ้วย นะคะ นะ แล้วเดอะสตาร์ก็ออกมาอีกเนี่ย คนใหม่คนนั้นเข้ามาเยียวยาความรู้สึกคุณอะจากคนเก่าจากปัญหาเก่าๆที่คุณเคยเจอ นะคะ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ The Magician แต่ในความคิดของสถานการณ์นี้ คุณเหมือนกังวลว่าเขาจะกลับมา กังวลว่าเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่ให้คุณใจอ่อน คุณกลัวตรงนั้นใช่ไหม คุณกังวลใช่ไหม มันเป็นภาวะที่เหมือนแบบคุณเริ่มจะตัดใจได้แล้วอะจากจุดเนี้ยในปัญหาที่มันเป็นปัญหานะคะ เพราะว่าคุณได้เจอใครคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี และเขาก็ดีกับคุณด้วยนะคะ Knight of Wands แต่ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่อะคุณให้มันอยู่ในสถานการณ์ที่มันยังไม่ชัดเจนจริงจังดีกว่า นะคะ เหมือนมันยังชัดเจนไม่ได้บางคนอยู่ไกลกันและมีอุปสรรคปัญหาเป็นภาวะของการที่คุณไม่แน่ใจมากกว่า ถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาดามใจถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงอะแต่คนคนนี้กลับมาหาคุณได้เสมอเลย นะคะ หรือเขามีวิธีการที่จะ เข้ามาเคลียร์กับคุณได้ตลอดนะคะ บางคนคบกับคนที่อายุน้อยและมากกว่าแตกต่างกันขนาดนั้นเลยนะ น้อยกว่าน้อยกว่าไปเลยมากกว่ามากกว่าไปเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เขาคิดยังไงกับคุณคะคนคนนั้น The Empress ค่ะ The Chariot มันถ้าคุณกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Emperor โอ้ Page of Wands แปลว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณมีมามันดีจริงๆนะคะ เขามองว่าคุณกับเขาเหมาะสมกันเลยนะ The Empress กับ The Emperor มีความเหมาะสมกันนะคะมีความเหมาะสมกัน นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เขารู้ว่ามันเป็นของจริงแหละ ต่างคนต่างรักกันนะคะเขาก็รู้ว่าคุณรักเขาเขาก็รู้ว่าคุณรักคุณมันเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ แต่ เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันชะลอ ชะลอค่อยๆชะลอลงไปเหมือนกันนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆก้าวกันไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะ อีกแนวหนึ่งเลยนะ เขารู้แหละว่าคุณคือคนที่เหมาะเขารู้แหละว่าคุณคือคนที่ใช่ เขารู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรักความหวังดีความรักที่เป็นความรักจริงๆความรักที่เป็นความรักมากๆจริงๆ ให้กันอยู่ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ถ้าเมษเป็นคนไปกระทำเขาคนนี้เขารักคุณ นะคะแล้วเขาก็ยินยอมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะเจ็บแต่มันก็เป็นการอ่านสลับกันได้นะคะแต่กับคนนี้นะคะถ้าเมษถูกกระทำ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันใช่แหละมันโอเคแหละแต่เขายังไม่พร้อมเขาต้องการให้มันแบบไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเนี่ยตัวเขาเป็นแบบ Page of Wands เนี่ย ยังเป็นเด็กถือไม้เท้าอยู่เลย ยังเป็นความรู้สึกที่ว่ายังอยากสนุกกับความสัมพันธ์นี้อยู่ทั้งที่รู้แล้วคุณก็รู้แหละว่าคุณคือคนที่ใช่เหมาะสมไปด้วยกันได้ แต่ว่าดวงชะตาเขาอาจจะแบบเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาเยอะฮอตมากจริงๆและยังไม่แน่ใจ แล้วก็ ภาวะที่แบบ คุณอาจจะไปเจอคนที่ยังไม่ลืมคนเก่าด้วย แล้วคนเก่ามาคาราคาซังอยู่ในความสัมพันธ์ด้วย ในบางคนบางกรณีนะคะ ทีนี้มาดูว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรคะ เมษลัคนาเมษ The High Priestess โอ้ ความสัมพันธ์นี้ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน The Strength เนี่ยบางท่านคุยกับชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์10ถ้วย และใบสุดท้าย 8 ไม้เท้า ชัดเจนมากๆเลย ความสัมพันธ์นี้ นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ซ่อนเร้นหรือเปล่ารักซ่อนเร้นหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ความโรแมนติกในความสัมพันธ์นี้มันจะไม่มี พวกคุณอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ยังจะเป็นอะไรที่ เป็นความลับหรือเปล่าในบางคนบางท่านนะคะ ไพ่ถ้าคุณกังวลนะ ในบางคนถ้าคุณกังวลว่าเขาจะกลับมาในชีวิตไหมกลับมาค่ะ The Strength กลับมานะ กลับมา เพราะด้วยกลับมาด้วยแรงคิดถึงคุณแล้วก็ต้องการคุณนะคะ ถ้าเขาเงียบไป นะคะ เขามาส่องด้วยก่อนหน้าเนี่ย เขาก็มาส่องด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ อุ๊บไพ่ร่วง นะคะ เนี่ยมาแน่ๆ8ไม้เท้าค่ะ มาแน่ๆ เดี๋ยวจะส่งสัญญาณส่งข้อความนะคะ กลับมา อะไรบางอย่างให้กับคุณ ในเรื่องของสถานการณ์อ่ะ ในเรื่องของสถานการณ์ถ้าไม่มีใครไปไหนนะคะ ยังอยู่กันตรงนี้ไพ่ก็เหมือนบอกว่า อย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะมีปากเสียงมีเรื่องระหองระแหง แต่ความสัมพันธ์จะวนเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่โกรธเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่โกรธและมันมีภาวะที่ใครจะถูกเปย์ สลับกันได้ไม่ว่าคุณและเขาจะเปย์ให้กันแล้วก็ เหมือนกับคุณมีฮันนีมูนเล็กๆหรือว่าจะไปเที่ยวด้วยกันเล็กๆใครบางคนนี่แหละที่จะเปย์แล้วก็อาจจะสร้างความประทับใจอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการสื่อสารขอโทษอะไรกันประมาณนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้ดูเรื่องการงานค่ะ1ใบ สี่ไม้เท้าถ้าใครมีแผนที่จะขยายกิจการหรือต้องการทำงานที่2หรือว่า ทำกิจการอะไรให้มันดีขึ้นไพ่บอกไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่าคุณสามารถทำได้นะคุณสามารถขยายกิจการหรือทำงานที่2หรือหารายได้เพิ่มได้ มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยเช่นเดียวกันได้ถูกพิจารณาเอางี้แล้วกันได้ถูกพิจารณาในการเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณบอกว่าเพิ่งโยกย้ายเพิ่งมีเกณฑ์โยกย้ายไปที่ใหม่ก็จะดีค่ะมีการให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ดูเรื่องการเงิน1ใบ ซุป sorry อ่ะ มาดูกันเรื่องการเงิน1ใบนะคะ การเงิน1ใบของชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้ะ Nine of Cups ใช่เลย เหมือนถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินแล้วต้องการความช่วยเหลือจากใครอ่ะคุณสามารถกลับไปขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาไว้ได้นะ นะคะเรื่องเงินเรื่องอะไรถ้าเกิดบางคนแบบชักหน้าไม่ถึงหลังหรืออะไรในบางคนนะคะเมษ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าคุณมีจิตใจที่เผื่อแผ่ได้แหละอยากทำบุญทำกุศลใช่ไหมในช่วงนี้นะคะ มีเงินอยู่แหละมีเงินอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณพอเพียงกับมัน นะคะ กับการที่แบบ มีเท่านี้ในตอนนี้เข้าใจ อะไรประมาณนั้นของสถานการณ์นะคะแต่คุณต้องการถ้าคุณแนวโน้มถ้าบางคนอยากขยายกิจการหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มขึ้นอะ เรื่องของธนาคารหรือว่าเรื่องของการช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะไปคุยแล้วก็สำเร็จได้เหมือนกันนะคะในบางคนบางท่านนะ โอเค มาต่อกันที่คำแนะนำของ คนโสดแล้วกันนะคะ ถ้าตอนนี้คุณจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจอ่ะ สัญชาตญาณของคุณมันยัง ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองดีกว่านะเพราะไพ่บอกว่าให้คุณ ผ่อนคลายกับมันนะคะ บางทีอ่ะเราพยายามไป control ให้ตัวเองมีความสุขหรือว่าอะไรมากอ่ะถ้าเราไม่มีความสุขกับมันจริงๆมันก็เท่านั้นฉะนั้นคุณต้องแบบ flow กับความรู้สึกของตัวเอง นะคะ flow กับความรู้สึกของตัวเองไปก่อนเหมือนเป็นการให้เวลากับตัวเองให้หัวใจได้เรียนรู้ว่าฉันต้องการความรักจริงๆไหมกับตรงจุดนี้ถามว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณไหมหรอ ก็มีนะคะก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ถูกใจนะคะ แต่คุณยังไม่ลืมคนเก่าอะสิ นะคะ มันยังไม่มีใครที่เข้ากับคุณเลยในช่วงนี้เข้ามาก็มีแต่ว่าคุณไม่ค่อย ยังไม่ มันยังไม่โอเคสำหรับคุณนะอ่ะทีนี้นะคะมาดูกันต่อที่ คนสถานะไม่ชัดเจน มันมีอะไรบางอย่างที่พวกคุณ ยังไม่เข้ากันในเรื่องของทัศนคตินะคะไพ่บอกว่าให้เปิดไปดูสังคมและโลกใหม่ๆดูลองเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นดูว่า Go outside you have been to door in long Go outside you have been indoor too long go outside and get some fresh air คือเหมือนคล้ายๆว่าเอาเปิดหน้าต่างออกไปให้ตัวเองได้สดชื่นแต่ป้าอยากจะ adapt เป็นคำทำเป็นการแบบ ให้เข้าใจได้ง่ายก็คือแบบคุณต้องมองโลกให้มันกว้างๆอะนะคะว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์เนี้ย เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นซิว่า เขาทุกข์เขาสุขยังไงแล้วเราทุกข์แล้วเราสุขยังไง มันจะทำให้คุณสามารถที่จะอยู่กับมันไปได้หรือจะไม่อยู่กับมัน นะคะเหมือนก็คุณจะได้คำตอบมันจะอยู่หรือไม่อยู่เพราะไพ่บอกว่าสถานการณ์เนี้ยยังไงคุณกับเขาเรื่องทัศนคติก็ยังจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนและเข้ากันไม่ได้อยู่ดีในช่วงนี้นะคะ การตัดสินใจของคุณว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้มันอยู่ที่คุณเลย นะคะ เพราะไพ่ก็คงจะแนะนำเรื่องของการใช้เหตุและผลแหละ ในการมองความสัมพันธ์นะคะ ไพ่คงจะไม่แนะนำว่า ไพ่คงจะไม่ได้นำว่าช่วงนี้อย่าเอา emotional มาใช้กับมันมากไม่งั้นเราจะหวั่นไหวและเจ็บนะคะ กับความที่แบบเราคิดมากและคาดหวังเกินไปนะคะอยู่แบบพอดีพอดีในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะทีนี้มาดูคนมีคู่ express your love ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ You and your loved one are safe and spiritually protected ความสัมพันธ์ของคุณจริงๆแล้ว ระวังเรื่องของอารมณ์เนาะใช่ไหม อารมณ์ความรู้สึกนะคะ อารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆ The Moon ความคิดมากเลยนะคะ 9ดาบเข้ามาอีกเนี่ย คิดมาก กลัวหวาดระแวงใช่ไหมว่าเขาจะมีใครหรืออะไรหรือเปล่า ไพ่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลยังคุ้มครองความรักของพวกคุณอยู่นะ ขอแค่คุณแบบ Five of Swords เป็นการหันกลับมาดูอะว่า สิ่งที่เขากระทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย Temperance ค่ะบางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านคุยชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ครั้งนี้ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนแปลงรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะ นะคะ หา อีกใบหนึ่งสิไพ่ขอแบบชัดๆได้ปะ ก่อนแนะนำดีๆ Love yourself first นึกถึงตอนแรกของความสัมพันธ์ที่รักกันถ้าเกิดว่าคุณอะ ทะเลาะกันอยู่ มีปัญหาหวาดระแวงกันอยู่ดูสิว่าผ่านอะไรด้วยกันมากว่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาได้จะมาทะเลาะกันด้วยเหตุผลงี่เง่าแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าในบางคนเกิดภาวะของมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย เพราะมันก้ำกึ่งอ่ะมันมีหลายบางงานจังเลยอ่ะ คุณแค่อย่าไปจับต้องมาละกันแบบประมาณว่าถ้ามีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาค่ะคุณรอดูให้เขาเป็นคน จัดการดูซิแล้วเราก็อยู่แบบ นิ่งๆอยู่แบบ ให้เขาเห็นว่าเรามีคุณค่าประมาณนั้นแหละนะคะ เรื่องมือที่สามมันยังไม่ชัดไงแป้งก็เลยยังไม่อ่านให้เต็มที่เดี๋ยวจะหวาดระแวงไปเพราะว่านี่เป็นดวงทั่วไปค่ะกลัวจะไปคิดมากเป็นดวงทั่วไปไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะอาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะทุกคนโชคดีนะคะสวัสดี